อีกหนึ่งเรื่องค่ะ Soft Power เป็นนโยบายใหญ่ของรัฐบาลนะคะ เราจะพาไปดูผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นและเป็นที่นิยมของกลุ่มผ้าทอของจังหวัดลำปางค่ะ มีการนำนวัตกรรมการย้อมสีผ้าด้วยครั่ง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ผ้าทอพื้นเมืองลำปางในแต่ละพื้นที่จะมีเอกลักษณ์ลวดลายเฉพาะ ซึ่งล้วนแล้วได้สืบสานมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการทำเส้นฝ้าย การย้อมสี การทอและการตัดเย็บ ซึ่งเป็นงานฝีมือที่ใช้ความปราณีต ผ้าทอพื้นเมืองลำปางได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่โดดเด่นและกำลังเป็นที่นิยมของกลุ่มผ้าทอในทั้ง 13 อำเภอของจังหวัดลำปาง ก็คือการนำนวัตกรรมการย้อมสีผ้าด้วยครั่งมาใช้ในการย้อม ซึ่งเป็นสีจากธรรมชาติ สีที่ได้ออกมาจะเป็นสีแดงอมม่วง ปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทุกอำเภอได้ใช้สีครั่งมาย้อมสร้างสรรค์ลวดลายผลิตภัณฑ์ของตนออกมาได้อย่างสวยงาม สำหรับครั่งเป็นแมลงชนิดหนึ่งเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ ดูดกินน้ำเลี้ยงต้นไม้เป็นอาหาร ก่อนจะขับถ่ายสารนิ่มเหนียวสีเหลืองออกมาห่อหุ้มตัวเพื่อป้องกันศัตรู เมื่อถูกอากาศนานๆ สารนี้จะแข็งและกลายเป็นสีน้ำตาลเรียกว่าครั่ง ซึ่งเกษตรกรชาวลำปางมีการเลี้ยงครั่งมานาน ส่งออกครั่งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย และเป็นอันดับสองของโลก แม้จะนำครั่งมาทำการย้อมสี แต่ผ้าทอพื้นเมืองลำปางแต่ละพื้นที่ยังคงถักทอลวดลายดั้งเดิมของตน ไม่ว่าจะเป็นลายละกรไส้หมู ตีนจกลายโบราณ ลายลำปาง และอื่นๆอีกมากมาย อีกทั้งยังได้สร้างสรรค์การตัดเย็บออกมาเป็นชุด ให้ร่วมสมัยตามแฟชั่นในปัจจุบัน
กลุ่มเฮาเนี่ยก็จะใจวัตถุดิบนะเจ้าตีหาได้จากในท้องถิ่นนะเจ้า ซึ่งครั่งเฮาก็จะมีทั้งใจครั่งสดนะเจ้าครั่งสดครั่งดิบ แล้วก็ผงครั่งนะเจ้า จะมีสูตรในการย้อม ซึ่งสูตรของกลุ่มเฮาเนี่ยก็จะใจใบมะเฟือง เป็นตัวฟาดนะเจ้าช่วยในการฟิกสีแล้วก็ใบส้มปอยเพื่อฮื้อสีของครั่งเนี่ยเจ้าสด มีลายดอกรักราชกัญญา ลายสิริวชิราภรณ์นะเจ้า แล้วก็ลายละกรไส้หมูนะเจ้า ซึ่งจะเป็นลายอัตลักษณ์ของจังหวัดลำปางนะเจ้า แล้วก็มีลาย ขิดนารีรัตนราชกัญญานะเจ้า ซึ่งกลุ่มของเฮาเนี่ยก็จะทอด้วยเส้นฝ้ายตีย้อมสีธรรมชาติหลักๆ ก็จะเป็นสีตีย้อมจากครั่งนะเจ้า
เพื่อขยายตลาดออกไปสู่ระดับสากล ทำให้ผ้าย้อมครั่งลำปาง มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด เกิดการจ้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน ผ้าย้อมสีครั่งยังถือเป็นการนำความเข้มแข็งในเชิงวัฒนธรรม มาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสร้างรายได้เชิงเศรษฐกิจให้มีความต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน Soft Power ให้เกิดคุณค่า เป็นที่ยอมรับและจดจำแก่ทั้งคนไทยและต่างประเทศ
นึกถึงตอนเรียน